สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับวันนี้ครับกบอ้วนพามาชมรถนะครับรถเก๋งนะครับ รถเก๋งเองที่ครับงวดซัมมอไซค์นะครับ งวดรถเก๋งคันนี้งวดซัมมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าเงินเดือน9,000ก็ออกได้นะครับนี่ครับเงินเดือน9,000เราสามารถขี่ได้นะครับ ค่าแรงวันละ300สามารถเอามาขี่ได้นะครับ กบอ้วนบ่ได้โฆษณาครับห้ามดราม่านะครับเพราะว่าบ่ได้โฆษณาสินค้านะครับเพราะว่า คือกบอ้วนเดี๋ยวเอาสู่ฟังคือว่าเงินเดือนเรา9,000นะครับเราสามารถมีรถเก๋งขี่ได้นะครับ ครับเงินรถเก๋งขี่ได้สวยงามนะครับเนี่ยครับ สวยงามนะครับคือขี่ไปใส่มาใส่กับบ่ได้อายคนเอาเดี๋ยวนี้ก็ งวดกะทิถือแล้วครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นออกมาได้5 ปีแล้วรถคันนี้ครับ5 ปี 5 ปีแล้วนะครับเพราะว่า งวดมันก็อยู่3,000 3,000 3,700นะครับ 3,700 3,400เพิ่นว่าครับบวกกับค่าประกันพร้อมนะครับเพิ่นซื้อประกันอุบัติเหตุว่ามันก็เป็น 3,700นะครับรถคันนี้อยู่3,400นะครับ3,500เอา3,500ครับเพิ่นว่าครับประมาณ3,500ตอนนี้บวกกับประกันนี่มันตก3,800นะครับ ครับ นะครับ3,800เงินเดือน9,000ก็สิยังอยู่5,000กว่านะครับถ้าผู้ใดประหยัดกินก็ถือว่าอยู่ได้นะครับเนี่ยครับ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ครับเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาขี่มา5 ปีนะครับ5 ปีแล้วรถคันนี้บ่เคยซ่อมจักเที่ยนะครับบ่เคยหยังเที่ยครับเป็นแต่ภายนอกนะครับเพิ่นว่าครับว่าเอามาแอร์พังนะครับ เพราะว่าเป็นรถเพิ่นว่าเป็นรถฝรั่งนะครับ <laughs> เพิ่นเอามาใส่เป็นรถฝรั่งแบบนี้ เนี่ยครับวันพามาชมรอบๆกันเลยนะครับ ว่าสิสวยงามขนาดใดนะครับว่าสวยงามจังไดครับทางไหน เพราะว่า ทางไหนกบวันก็สิสันได้ถ่ายนะครับ บ่ได้ถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นทันได้ทำความสะอาดนะครับ พอดีกบวันผ่านมาเพิ่นก็เฮ็ดงานก็เข้าใจนะครับค่าแรงบ้านเนาะก็ค่าแรงเราบ่ได้หลายนะครับ เพิ่นว่ามื้อละ300เดือนหนึงเพิ่นก็ได้9,000นะครับ9,000 บาทเท่านั้นนะครับนะครับ สามารถเอารถเก๋งมาขี่ได้บ่ได้ตากแดดนะครับ ครับบ่เรื่องความชอบแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะบางคนอาจสิชอบมอไซค์นะครับมักมอไซค์ครับ มักมอไซค์นี่ ก็ถือว่าบัดคันนี้ก็ไปได้ห้าคนอยู่นะครับ ห้าหกคนไปได้แล้วครับ นี่นะครับ สามารถไปได้หลายคนได้นะครับเนี่ยครับความสวยงามนะครับว่างามขนาดไหนครับขี่ไปใส่มาใส่บ่ได้อายคนนะครับเนี่ยครับ ถ้าเงินเดือนเราเงินเดือน9,000นะเราสามารถ ประหยัดได้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ครับเงินเดือน9,000หรือว่าค่าแรงมื้อละ300นะครับ เราสามารถเอารถเก๋งสวยงามเมื่อกี้บ่เคยเป็นมาบ่เคยเป็นหยังเทียนะครับ เพิ่นว่าบ่เคยห่างเทียนะครับเพราะว่าบ่เคยเป็นหยังเทียครับเปลี่ยนแต่ยางนะครับใส่มา5 ปีแล้วนะครับ5 ปีแล้วเพิ่นส่งว่าเดือนละ3,700นะครับรถคันนี้ครับ สามก็เท่ากับ3,800แล้วครับ3,700กว่าๆนะครับเพิ่นบอกครับครับบอกกับค่าประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุพร้อมนะครับ ท่านเอาแต่ท่านบอกว่าซื้อว่าประกันอุบัติเหตุอะ ครับบ่ฮอดนะครับ 3,500ครับ นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับครับผมว่า เพื่อว่าไทยเบื้องว่า เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายๆนะครับนิ่มๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่น มาเฮ็ดแอร์อีกนะครับแอร์เพราะว่าเป็นรถแบบที่ เพิ่นก็สิบ่มักแอร์เพิ่นได้ใส่แอร์มันแอร์มันสิเสียนะครับเสียมาอยู่ครับ ก็เลยมาเฮ็ดแอร์ครับ ครับเปลี่ยนยางนะครับ ครับเปลี่ยนยางครับ นะครับความสวยงามนะครับ ชมน้องกันยาวๆเลยนะครับเนี่ยครับพอดีกบวนผ่านมาก็เลยมา มาเล่นน้ำเพิ่นนะครับพอดีมาเห็นโอ้ครับ ก็คือรถคืองามแท้ก็เลยถามว่าเพิ่นก็เลยถามว่าส่งเดือนเท่าใดนะครับ เพิ่นบอกว่าเงินเดือนเพิ่นก็มื้อละ300ครับเพิ่นว่านี่ครับเฮาขี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่ก็ตากแดดตากฝนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าอาจสิถือแล้วครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเพราะว่ารถคันนี้อยู่นำเพิ่นมา5 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้ว่าอาจสิเหลืออยู่ประมาณ2,000กว่านี่นะครับ ครับมาซื้อได้ใส่ดีนะครับ บอกเลยว่าใส่ดีเพิ่นบอกว่าใส่ดีครับ ใส่ดีนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์สำหรับเงินเดือน9,000นะครับสำหรับค่าแรงวันละ300นะครับ นะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ สามารถแล่นทั้งไกลทั้งใกล้ได้เบิดนะครับ เป็นพันกิโลต่อเนื่องกับว่าเป็นหยังนะครับ ขอแต่มีเงินเติมน้ำมันนะครับ <laughs> ขอแต่มีเงินซื้อน้ำมันเติมนะเพิ่นมาบอกขอแต่มีเงินเติมน้ำมันเคยแล่นทั้งไกลนะครับว่าเคยเป็นหยังเดียวครับเคยเพิ่นมาบ่เคยมีปัญหาเดียวนะครับ แห้งฮ้อนยังแล่นดีนะครับแห้งฮ้อนยังแล่นดีสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าเป็นเชียงที่สูบน้ำมันก็ที่ ก็ถือว่าพอดีนะครับ พอดีครับพอดีครับบ่ถือว่ากินบ่ถือว่าเปลืองนะครับบ่ถือว่าประหยัดนะครับ นะครับ ตำรวจสวยๆนำกันนะครับขบวนขาดหลายคนอาจจะเบิ่งชมภายในเพิ่นว่าท่านได้ความทำความสะอาดนะครับ เพิ่นก็เลย เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ครับ นะครับความสวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยครับชมๆกันเลยนะครับรถสวยๆงามนะครับเนี่ยครับเงินเดือน9,000นะครับค่าแรงวันละ300ก็สามารถขี่ได้นะครับ สวยๆงามๆนะครับเนี่ยครับงามครับงามขี่ไปใส่มาใส่ว่าอายคนนะครับ นะครับเขาเงินเดือนหน่อยก็รู้สึกว่าว่าอายคนกับมีหน้ามีตานะครับเนี่ยครับ ครับบ่ได้ขี่ไร่นะครับ บอกเลยครับ นะครับห้ามดราม่านะครับบ่ได้โฆษณาสินค้าหรือว่าโฆษณายี่ห้อใดๆนะครับเพราะว่ากบวนพอดีมาเล่นน้ำเป็นกบวนมาเห็นว่าดีนะครับมาเห็นว่ารู้สึกว่าคันนี้งามนะครับเลยถามเพิ่นนะครับ ถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาเท่าใดแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดงานค่าแรงมื้อละ300อะครับเพิ่นบอกว่า300นะครับ เพิ่นว่าซื้อมอไซค์ขี่ก็ไปได้แค่สองคนนะครับตากแดดตากฝนนะครับเวลาไปเฮ็ดงานครับ เปียกฝนนะครับอันนี้สบายแอร์เย็นนะครับเย็นเจี๊ยบเลยครับไปเที่ยวเดี๋ยวจอดใส่ก็ ว่าอายคนนะครับ ถือว่างามนะครับ นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ นะครับ สามารถผู้ใดตอบโจทย์นะครับค่าแรงถึกๆนะครับครับ เพิ่นว่ามีคนมาถามซื้อแล้วครับถามซื้อแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ขายนะครับเพิ่นว่ามักหลายครับ นิ่มนะครับ ระบบนิ่มนะครับใส่ดีนะครับ ผมว่าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับส่ำนี้ครับสวัสดีครับ